เล่นทำตัวนิ่ง ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังเล่นทำตัวนิ่งกับเพื่อนๆอยู่
มีใครอยาก จะเล่นเกมกันบ้าง
หนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะ ขอเลือกเกมค่ะนะคะ
ครั้งหน้าจะสุล่า ครั้งนี้ตาบิงเลือกนะ
บิง เล่นซ่อน หากันเถอะ เดี๋ยวฉันเป็นให้
ชิคารอดชิคารอดพบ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 
เล่นทำตัวนิ่งกันเอาไหมล่ะ
ก็ได้ <chuckles>
ได้ ฉันก็เล่นทำตัวนิ่งเก่งเหมือนกันนะ
เยี่ยม
ยี่อือฮึ
งั้นเล่นทำตัวนิ่งกันนะ ทุกคนจำวิธีการเล่นได้หรือเปล่า
เราเปิดเพลงแล้วก็เต้นฮะ แล้วพอตอนเสียงเพลงหยุด เราก็ทำตัวนิ่งเหมือนรูปปั้น
เย้
แล้วเราก็ห้ามขยับแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ฮะ
แล้วถ้าเราขยับล่ะจ๊ะ
ก็ออกฮะ แล้วก็ไปคอยจับผิด
จนกว่าจะเหลือยืนอยู่แค่คนเดียวค่ะ และคนสุดท้ายนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ
ใช่ ผมไง ผมจะไม่ยอมขยับ และผมจะเป็นคนชนะ
<laughs> เธออาจจะชนะ มาเล่นกันเลย แล้วมาดูกันดีกว่า
เย
เปิดเพลง้ได้เลยฟล็อป
อืม
ฟลอ ปไม่ใช่เพลงเต้นนี่นาฟอป
อืม ไม่มันเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่ มาเลยซูล่า เอ้า
เออ ทำไมเพลงเงียบล่ะ แพนโด เสียงเพลงหยุดแล้วนะ เธอต้องหยุดเต้นนะไม่งั้นต้องออก อ้าว ขอเริ่มใหม่ได้ไหมคะ
ก็ดีนะจ๊ะ จำไว้นะ มีสมาธิแล้วพอเสียงเพลงหยุดต้องยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น แพนโด เพลงเริ่มแล้วนะจ๊ะ เต้นสิ
พรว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 
ฉันเป็นคนคอยจับผิด และจะคอยดูว่าใครขยับ อ้าวเธอออกแล้วซูล่า คราวนี้เธอต้องเป็นคนคอยจับผิดนะจ๊ะ
ชาลีทำให้หนูหัวเราะค่ะ เขาต้องออกด้วยสิคะ
ชาลีไม่เคยอยู่นิ่งๆได้เลยนี่นา
โอ้ใช่แล้วจ้ะบิง
อ้าว
ฉันชอบเพลงนี้จัง ฉั ฉันเป็นคนคอยจับผิดแล้วนะ <laughs> เธอขยับแล้วโคโค่เธอออกแล้วล่ะ ฉันหยุดหมุนตัวไม่ทัน
ตอนนี้เธอก็ต้องมาเป็นคนคอยจับผิดเหมือนกัน
<sighs> ตอนนี้เหลือแค่บิงกับแพนโดแล้ว พวกเราจะคอยดูคนขยับ ฉันคิดว่าไม่ขยับกันนะ
โอ้ พวกนี้เล่นเก่งเกินไปซะแล้ว เปิดเพลงต่อเลยนะฟล็อป
บิงขยับตัวแล้วบิงเธอขยับไปทั้งตัวเลยแหละ
อ้าว
แพนโด เหลือเธอยืนนิ่งอยู่เป็นคนสุดท้ายแล้วนะ
โธ
วู
่
เก่งมากทุกๆคน
เย้
โธ่
<laughs>
ผมอยากจะเป็นคนสุดท้าย
อืม
ผมเป็นคนเลือกเกมนี้นะ
ใช่ แล้วทุกคนก็ชอบเล่นด้วย
และผมก็มีสมาธิแล้วด้วย
ก็ใช่ เธอเก่งมากที่มีสมาธิได้นาน
อืมฮะ แต่ผมอยากจะยืนนิ่งได้เหมือนรูปปั้นเลย และผมจะได้เป็นคนชนะ
นะ คราวหน้าเธออาจจะชนะก็ได้นะ เรามาลองเล่นกันใหม่ดูไหม
อืม ได้ฮะ <laughs> ว่าไงชาลี <laughs> ชาลีก็อยากจะเล่นเหมือนกันฮะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ
บิงมาเต้นด้วยกันสิ วู้ฮู้คราวนี้ฉันจะยืนนิ่งเป็นคนสุดท้ายเลย
อาจจะเป็นฉันก็ได้ คราวนี้ฉันจะไม่ขยับแล้ว
งั้นมาดูกัน ดนตรีพร้อมแล้วหรือยังฟลอป
พร้อม
ขอเปิดได้ไหมฮะ
ได้สิ
เย้ สวัสดี วันนี้พวกเราเล่นทำตัวนิ่งกัน พอดนตรีหยุดแล้วทุกคนห้ามขยับ จริงๆแล้วฉันยืนนิ่งๆได้เก่งมากๆเลยแหละ แต่ว่าก็ขยับจนได้ ฉันก็เลยไม่ชนะ ถึงจะเป็นเกมที่ฉันชอบ ฉันก็เลยไม่อยากจะเล่นต่ออีกแล้ว แต่คนอื่นๆเขาอยากเล่นกันต่อแม้แต่ชาลีแล้วมันก็สนุกกว่าการนั่งอยู่คนเดียวฉันเลยกลับไปเล่นต่อเจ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 อวู้เวลาเราเลือกเล่นอะไรเราไม่จำเป็นต้องชนะตลอดหรอก
เล่นทำตัวนิ่งๆ บิงเขาชอบมากๆ
มาเล่นกันอีกเถอะ
เงา ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงกำลังเล่นกับเงาของเขาอยู่
ฟอบ
ฮะ
ฟอบเงาของผมมาเล่นด้วยล่ะ
เหรอ
นั่นไงโอ้หายไปแล้ว
หายไป ไปไหนอะ
<laughs> ผมไปหาก่อนนะ
ไปสิ
อ่าฮ่าเจอแล้วฮะฟอบ
อาฮ่า
อ้าวหายไปอีกแล้ว
อืม ถ้างั้นเราไปช่วยกันหาเขาดีไหม หืม
อึ๊บ <laughs>
อ๋อ อืม
อ่าเจอแล้ว
อย่าให้เขาหนีไปนะบิง
ดูสิฮะฟอบ
อืม นั่นเงาของฉันนี่ และนั่นเงาของเธอ
<laughs> เขาเลียนแบบท่าของผมด้วย
<laughs> ใช่
<laughs>
พวกเงานี่เลียนแบบได้เก่งมากๆเลยล่ะนะ
สวัสดีเจ้าเงาตัวจิ๋ว
<laughs> โอ้โห ตอนนี้ไม่มีตัวจิ๋วแล้วนะ
โอ้เงาของผมก็สูงเหมือนกัน
วิว
อ่ะฮึบ
ฮึบ เงาของฉันเล็กจิ๋วอีกแล้วล่ะ
วี เงาของผมก็เล็กจิ๋วเหมือนกันวุบ
วูบ
แต่
แทน
วิ่ง
วิ่ง
เว็บ
แวบ
<laughs> มาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า
ได้ เธอเคยวิ่งเล่นไล่จับเงาไหมล่ะ
เย้ คุณเป็นก่อนใช่ไหมฮะแล้วคุณต้องไล่ผมแล้วกระโดดเหยียบเงาผมให้ได้
เย้ ได้ ฉันจะไล่เงาของเธอเอง
อ้า นายไล่จับเงาของฉันไม่ได้หรอกอสูรไล่เงา
ฉันต้องจับทันสิ
เอ อ
ตัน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 เฮ้ยจะหนีไปไหนตาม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 
อ้า เอ อ
ตันตันตัน
เร็วเข้าเจ้าอสูรไล่เงา
ตัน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 
เออ เฮ้ย
ตัน
เงาของผมหายไปไหน <laughs> เงาของคุณก็เหมือนกัน
แสงแดดไม่โดนพวกเราไง ทางโน้นสิ
ดูนี่ไง
ข้าคืออสูรไล่เงา ตัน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 ตั
<laughs>
นตัน ฮะ เออจับได้แล้ว
ทีนี้ตาผมเป็นอสูรไล่เงาบ้าง
โอ้ อสูรไล่เงาจะเข้ามาจับตัวฉันไปแล้วเหรอเนี่ย
ข้ากำลังจะเข้าไปจับตัวเจ้า
เออ เออ
ตันตันตาตันตันตา พบ เงาของคุณหายไปไหนแล้ว
อ๋อ จริงๆด้วย อ้าว ดูสิ บิง
โอ้นั่นเมฆฝนก้อนใหญ่เลยนี่นา
โอ้มีเมฆแบบนี้แดดคงส่องไม่ถึงเรา
ไปนะพวกเมฆฝนฉันจะเป่าเธอไปให้หมด ช่วยกันนะฮะฟอบ
ก็ได้ ฉันว่าคงไม่ได้ผลหรอกนะบิง
ตอนนี้ตาผมได้เป็นอสูรไล่เงาแล้วนะฮะ อ่ะ
สงสัยว่าฝนจะตกแล้วล่ะบิง เร็วเข้าบิง ไปหลบข้างในดีกว่า
ไม่ฮะผมอยากเล่นอสูรไล่เงาต่อฮะ
เร็ว เข้าบ้าน
ไม่ผมไม่อยากเข้าบ้านฮะ
เร็วสิ ไม่งั้นเปียกนะ เดิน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 
อืม ไม่นะ
ว้าว ลองดูนั่นสิ
ฟอบเงาของผมยังอยู่ด้านนอกเลยนะฮะแล้วมันคงจะทั้งเปียกและหนาวหมดแล้วด้วย
เงาของเธอจะอยู่ใกล้เธอเสมอบิง เธออยู่ในบ้านมันจะอยู่ข้างนอกได้ยังไงล่ะ
ไหนล่ะฮะ
เอา ถ้าเธออยากจะหาเงา ก็ต้องใช้แสงช่วยนะ
โอ้
อ่า ฮะ
อ้าไฟฉายของผม
ใช่ ใช้แสงจากในนี้ก็พอถมเถ
ดูสิฟอบ <laughs> เงาของคุณนี่อยู่ข้างหลังคุณไง
<laughs> โอ้ สวัสดีอีกครั้งนะคุณเงา
แล้วเงาของผมล่ะฮะฟอบ
นี่ มาหากัน
ผมอยากหาให้เจอจังเลย
ได้สิ
เงาของฉันเงาของฉันเงาของฉันอยู่ที่ไหนนะ เงาของฉัน
บิง
อ่าผมหาไม่เจอเลยฮะฟอบ
นี่ อยู่ข้างหลังของเธอไง
อ้าเงาของฉันอยู่ที่นี่ไง
ใช่แล้วล่ะ เมื่อตัวเธอถูกแสง เธอก็จะเห็นเงาของเธอเอง
เย้ วู้ฮู้
อ้าว
จันจันจา จันจันจา ตัวข้าคืออสูรไล่เงา
ดีแล้วละเจ้ากระต่ายบิงอ่า
สวัสดี ฉันกับฟอบเล่นอสูรไล่จับเงากันล่ะ <laughs> แล้วก็สนุกมาก แต่พอถึงตาฉันเป็นบ้าง ก็มีเมฆฝนก้อนใหญ่แล้วฝนก็ตก ฉันเลยต้องทิ้งให้เงาตากฝนจนเปียก ซึ่งฉันไม่ชอบเลย แต่ฟอบเอาไฟฉายมา แล้วพอตัวฉันโดนแสงไฟ ฉันก็เห็นเงาของฉันอีกครั้ง เงาของเธอจะอยู่ข้างเธอ ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน แต่ถ้าตัวเธอไม่โดนแสง เงาก็จะออกมาเล่นกับเธอไม่ได้นะ
บิงเขาชอบเล่นเงามากๆเลย
และตอนนี้ตาผมเป็นนะ <laughs>
<laughs>